นายสมชาย ทับพร ผู้มีพรสวรรค์ในการขับร้องเพลงไทยจนเป็นที่ประจักษ์ในวงกว้างกระทั่งเข้ารับราชการที่กรมศิลปากร ได้ศึกษากลวิธีการขับร้องเพลงกับครูดนตรีมากมายหลายท่านจนแตกฉานสร้างผลงานการขับร้องในการแสดงสำคัญมากมายทั้งประพันธ์เพลงใหม่ๆไว้เป็นจำนวนมากควบคู่กับงานบริการสังคมผ่านวงดนตรีทับพรวาทิตเพื่อเผยแพร่ดนตรีไทยมายาวนาน
ที่ร้องทุกครั้งอ่ะก็ตั้งใจให้เขาจดจำไว้ว่าเพลงไทยอย่างนี้ก็มีอย่างนั้นก็มีอย่างนู้นก็มีคือเราร้องไปเนี่ยเขาจะได้อ๋อนี่ไงอย่างนี้ไงมันน่าฟังนะให้เขากลับไปพูดกันโอ้โหเนี่ยคนนั้นเขาร้องเนี่ยมันน่าฟังเหลือเกินมันอันนี้สนุกก็มีนะอะไรเพราะก็มีนะโศกเศร้าก็มีอะไรเนี่ยอยากให้เขาจำไว้แล้วก็เพื่ออนุชนรุ่นหลังจะได้สืบทอด
นายสมชาย ทับพรจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยขับร้องพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า